เย้ยโอ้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 ฉันก็ตกกลางสนามรบโอ้มีรถถังกำลังสู้รบอยู่เลยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องไปอยู่ด้านหลังด้านหลังโอ้แต่เหมือนจะมองเห็นนะว่าใครอยู่ข้างในรถถังนี้น่ะเพราะว่า <laughs> ตัวหล่นลงมาครึ่งหนึ่งแล้วน่ะเห็นขาห้อยอยู่ด้านล่างด้วยเอ้าบันนี่นี่เองเฮ้ยเธอกำลังซ้อมรบเหรอโอ้ไหนๆก็เป็นบันนี่ฉันก็โดดขึ้นด้วยเลย <laughs> ฉันก็โดดขึ้นรถแล้วโดดขึ้นรถถัง รับบทผู้ควบคุมปืนด้านบนเชิบบันนี่คงยังไม่รู้สินะว่าฉันก็ขึ้นมาแล้วน่ะ <laughs> อ้าว
ทำไมจะไม่รู้นี่ไหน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 เนี่ย
เออคิดว่าเธอไม่รู้นะเนี่ย โอ้โอ้โว้นี่มันรถถังที่วิ่งในเขาวงกตได้สุดยอด เฮ้ยนี่มันเป็นล้อตะขาบเขาเรียกว่าล้ออะไรใช่ล้อตะขาบไหม
เขาเรียกรถตะขาบนี่แหละชายเกิล
ว้าวสุดยอดเลยน่ะเรามีรถที่สามารถขับพาเราเข้าเขาวงกตได้แล้วว่าแต่เธอยิงซ้อมรบอะไรน่ะ
ตอนนี้ติด คือ โอ้เผื่อไว้ก่อนไงชายเกิล
อ๋อ เอ้า ดูท่าเหมือนจะติดจริงจังแล้วแฮะ
แฮะเดี๋ยวไม่ต้องห่วงชายเกิลเดี๋ยววันนี้จัดการให้นะ
โอ้ไม่น่าพูดเลยว่าไม่ติดน่ะติดเฉย
เฉยๆเลยนะอืม
ใช่ โอ้โอ้ มันจะเป็นยังไงต่อเอ๊บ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 โอ้
โอเค
รับบทมีไอพ่นด้านล่างด้วยติดเทอร์โบ รถถังติดเทอร์โบพร้อมลอยฟ้าแต่ว่ามันน่าจะหนักเกินไปน่ะดูแล้วมันก็เลยแบบว่า ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ไหว
รอดแฮะ
โอ้คงต้องลงกันแค่ตรงนี้แล้วแหละ
อืม แปลกมาก
โอ้โอ้ รถถังติดไอพ่น ชุบขึ้นต่อขึ้นต่อ โอ้ชุบ
อ่า
โอ้ ขึ้นได้แล้ว โอ้โอ้ ดูถ้าเอาไม่รอดรอดไหม
โอเค
รอดแล้วชุบพุบพุบพุบ โอเค เฮ้อ ไปจ้า โอ้จะถึงหอคอยแล้วรถถังล้อตะขาบสุดยอดไปเลย โอ
เนี่ยสุดยอดไหมชาย้เกิล
เอ๊ะ เออ โอ้ โอ้โอ้ความโอ้รถตะแคงรถตะแคง
ว้า ครับ ถึงแล้ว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 ได้อยู่ฮ่า
โอเค
เรามาไวมากเลยรอบนี้แฮะ
<laughs> ใช่เลย
แต่เรายังไม่เจอตัวอะไรเลยนะชายเกิล
นั่นน่ะสิ ฉันว่ามันก็ดีแล้วแหละที่เราไม่เจอตัวอะไร เออเออ เย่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 เรามาถึงหอคอยอย่างปลอดภัย
ปลอดภัยหายห่วง
ใช่ใช่เย่วันนี้เราไม่เจออะไรในหอคอยโอ้ไม่ใช่สิเราไม่เจอตัวสัตว์ประหลาดในเขาวงกต เจิบทางสะดวกที่สุด โอ้บันนี่เธอสนใจมา รถถังเธอต้องซ่อมไหมน่ะ
ไม่ต้องซ่อมขึ้นได้เลย
โอ้ขึ้นได้เลยเหรอ โอเค เย้ยโอ้ระเบิดตุ้มฉันว่าคงต้องซ่อมแล้วแหละไฟลุกขนาดนี้โอ้แย่แล้ว
เนี่ย รถถังพังแพ้
บันนี่
แย่เลย
เธอต้องเอาอาวุธออกมาซ่อมแล้วแหละไฟลุกโชนขนาดนี้รถถังที่แบบว่าดีงามขนาดนี้ที่พาเรามาถึงตรงนี้ได้เราต้องทำการซ่อมมัน
โอ้ให้ตายเถอะซ่อมรถถังเหรอ
ใช่ใช่ใช่มีอุปกรณ์การซ่อมอะไรบ้างนะเอาออกมาให้หมด
มีมี
เดี๋ยวฉันช่วย
มีอันนี้เลย นี่เลย
ไหนไหนอันไหนอันไหนอันไหน
นี่เลยประแจประแจอุ้ยทำประแจร่วงช่วยเก็บหน่อยช่วยเก็บ
ปะแจปะแจ ปะแจปะแจเอาได้ได้ได้ปะแจปะแจเออเออเออ
ช่วยเก็บ
อ้ายเออเออเกิดอะไรขึ้นว้าว
ว้าว ว้า วลอยลอย
โดนดูดคู่
ว้าว
โอ้โอ้ตอนนี้ โอ้โอ้
วันนี้อยู่ใต้ดิน
เออเชื่อพบเดี๋ยว
ฉันก็เธออยู่ไหนเธออยู่ในกำแพง
ชิคก็อยู่ เออชิคก็อยู่ใต้ดินโอ้ เอ้ย เราอยู่
ฉันก็เธออยู่ไหนน่ะ
เธอเห็นฉันไหมเอ้าฉันเห็นเธอแล้ว
เห็นแล้ว
ว้าว
นี่นี่คือโลกแห่งความตายเหรอเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ นี่เราอยู่เขาวงกตใต้ดินโอ้ผ่านเครื่องมือที่เธอหยิบออกมาประแจอะไรของเธอนี่มันไม้กางเขนพิชิตมาร
เอ้า ให้ทายเธอหยิบผิดอันน่ะก็แจ็คเกอร์บอกให้ฉันซ่อมน่ะ
โอ้ดูจะว่าไปไม้กางเขนอันเดียวดูดเราลงมาสองคนพร้อมกันได้เลยน่ะอย่างเจ๋ง
เป็นไปได้ยังไงนะ
นั่นน่ะสิแต่มันเป็นไปแล้วสุดยอดมาก โอ้
อืม
เฮ้แต่ว่า
เราต้องหาทางออกนะอย่างนี้น่ะ
ใช่ ตอนนี้เราโดนดูดเข้ามาที่เขาวงกตใต้ดินแถวหน้าหอคอย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะออกไปได้เราก็ต้อง เอ ไปที่ ด้านไหนน่ะ ยากจังเลยแฮะเดินเขาวงกตแบบนี้
โอ้นี่เดินสวนกับชายเกิลได้ด้วยดูสิ
โอ้าหรือเราจะเป็นวิญญาณ
ฟบ ฟบ ว้าว นี่เราอยู่นรกเหรอเนี่ย
โอ้ my god เรากลายเป็นวิญญาณไปแล้วน่ะ วิญญาณสองตัว ที่กำลังเดินหาทางออกที่ไม่มีที่สิ้นสุด แย่มากเลย ทุกคนเป็นกำลังใจให้ชายเกิลกับบันนี่ด้วยนะ ในการเอาตัวรอดจากเขาวงกตใต้ดินแบบนี้ ในสภาวะที่ชายเกิลกับบันนี่เหลือแต่กายหยาบ โอ้ไม่ใช่สิ กายหยาบไม่เหลือแล้วเหลือแต่จิตน่ะ โอ้ตอนนี้
จิตหลุดด้วย <chuckles>
ใช่ ตอนนี้เราเหลือแต่จิตที่อยู่ในเขาวงกตเชอะโอ้โอ้ โอ้
หาทางไม่ออกเลยนะชายเกิล
ใช่ ฉันก็คิดไม่ออกเลยว่าจะไปยังไง ข้างในนี้มันมืดตื้อๆถ้าไฟฉายไฟดับ ถ้าไฟฉายแบตหมด ฉันว่ามันทุกอย่างมันจะยิ่งแย่ไปกันใหญ่น่ะ ฉันรู้สึก
มืดตื้อๆเลยนะ
ใช่ ฉันรู้สึกได้ว่าตอนนี้ฉันเป็นวิญญาณที่เดินผ่านตัวเธอได้
โอ้
โอ้ โอ้ เรามาถึง บันนี่จะได้ยินอะไรไหม
โอ้ ได้ยินเสียง
โอ้ แต่โอ้
อ๋อมันติดอยู่ในกำแพงเหมือนกันชายเกิลช่วยมันหน่อย
โอ้
บันนี่ดึงไม่ได้แฮะ
ฉันก็ดึงไม่ได้ เราเป็นวิญญาณโอ้
โอ้
อย่าบอกนะว่า เรามาเจอโยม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 มาทูต
โอ้ชายเกิลเธอโดนจับ
โอ้เย้ยโอ้
โอ้
โอ้โดนทุบ
โอ้
โอ้โดนทุบ
โอ้เธอโดนทุบเธอโดนจับ
โอ้ เราเป็นวิญญาณ โอ้แบบนี้แต่ถ้าเราเป็นวิญญาณเราเดินผ่านมันได้นี่
หนีดีกว่า <laughs>
เออ ดูท่า
ใครบอกได้ไม่ได้นะชายเกิล
เอาไม่ได้ เราโดนส่งไปเกิดใหม่น่ะ เออ โดนส่งมาเกิดใหม่ โอ้ มีคนเกิดก่อนฉัน โอ้โอ้ นี่มันบันนี่อีกแล้ว โอ้ เราเกิดใหม่พร้อมกัน นี่ ฉันว่าข้างล่างนั้นมันต้องเป็นยมทูตแน่ๆเลยน่ะ ยมทูตตุงตุง โอ้ เอ๋ว้าว นี่มันรถถังทำลายล้าง ทุกคน เราจะทำยังไงดีถ้ายมทูตตุงตุงขึ้นมาจัดการเรามาเอาชีวิตเราจากใต้ดินน่ะ เอ้ย โอ้ ทำยังไงไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือ บันนี่ ทำไมรถถังเธอมันเสกรถอะไรออกมาได้เต็มเลยน่ะ เอ้า เธอได้ยินฉันบ้างไหม สงสัยบันนี่จะไม่ได้ยินชายเกิลแฮะ
โอ้มันอื้อเสียงมันดังน่ะ เออ
โอ้โห
โอ้ รถถังผลิตรถยนต์ได้
ทำลายล้างมาก
ไปชายเกิล พอสขับพอส
โอ้ ดูท่าจะนั่งได้คนเดียวน่ะ โอ้โอ้ทำลายล้างสุดๆเลยดำเกรียมดำปิดปี
น้ำปิดกะปีเลย
ใช่เลย
โอ้ได้ยินเสียงอะไรอีกแล้วน่ะ
เอ๋ โอ้ เย้ยนี่มัน เย้ยตุงตุ
ว้ายมันมาแล้วขึ้นรถดีกว่า
ง เออฉันก็ขึ้นรถถังฉันก็ขึ้นรถถังเฮ้ยขึ้นรถถังทันเออเจ้านี่เล็งเล็งให้มันยิงจ้าโอ้โอ้ นี่ จัดการ
เดี๋ยวบันนี่ขับชนให้ อ
ยีิง
นี่แน่
อี ยิง
นี่แน่บันนี่ขับชน
ยิงยิง ยิงเย้ย
ว้าวใช่ก็ระเบิดรถบันนี่
โอ้ เออ เออฉันยิงพลาดเล็กน้อยน่ะ โอเค ว้าว เอ๊ะ <laughs> ตุงตุง เอ๊ะเพิ่มเพิ่มเพิ่มโอ้ฉันก็ว่าตุงตุงมันอยู่ใกล้เกินไปปากกระบอกปืนมันอยู่เลยน่ะ มันเอ๊ะนี่มันตุงตุงยมมาทูตโอ้ ในระยะนี้ตุงตุงอยู่ใกล้เกินไปต้องใช้ปืนสั้น เราสามารถถอย เอ๊ะ ถอยทับถอยทับ เชื่อเพิ่ม
นี่แน่
โอ้ โอ้มองไม่เห็นตุงตุงเลยแฮะฉันนั่งอยู่ในรถน่ะเชื่อเพิ่มมาอยู่ข้างบนและประจำที่เย้ย
ฉันก็จะอยู่ไหนเนี่ย นี่แน่
สุดยอดโดดลงไปดูเชื่อเพิ่ม
จัดการได้แล้ว ถอยไปดู
เฮ้ย
เป็นไงล่ะสมน้ำหน้าจับได้แล้ว เจ้าตุงตุงปีศาจร้ายเออ
ยมทูตตุงตุงโอ้ หายจับจุน
ให้สับสูจริงด้วย
ฉันว่ามันคง ร่างแหลกสลายไปแล้วแต่ว่ามันก็ส่งเรามาเกิดใหม่นะจากตอนแรกที่แบบว่าอ้าย
เออมันมาเพิ่มแฮะมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ
มันเอาชีวิตเราอีกแล้วนะแล้วดูสิมันกำลังพยายามลงไปในเขาวงกตใต้ดินอีกครั้ง
ยมทูตก็งี้แหละ